พบกับข่าวสั้น 72 นิว ประจำวันที่ 12 ตุลาคมครับ เนื่องด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนพายุระดับ 2 ดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่ง อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ พันเอกชนินทร์ สิงหนาทนิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 จึงสั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ และทำแผนเผชิญเหตุอุทกภัย ดำเนินการตรวจความพร้อมกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย ณ โรงรถกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 723 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ซึ่งหน่วยขึ้นตรงมีความพร้อมทั้งด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะ พร้อมออกปฏิบัติภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรองรับสถานการณ์และคำสั่งจากหน่วยเหนือ ในการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติอย่างทันท่วงทีครับ จากนั้นผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้มอบช่อดอกไม้ และของใช้จำเป็นให้กับกำลังพลของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 และหน่วยขึ้นตรงที่ภรรยาได้คลอดบุตร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพล ณ ห้องนิมมานนรดี กองบังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ครับ